วันชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์นะ มันเกิดมาจากการที่เขาเนี่ย มีวาสนาอะไรบางอย่าง ที่คนน่ะ เขาชอบแอบเชียร์แอบให้กำลังใจอยู่เสมอนะคนวันจันทร์เนี่ยนะ อดไม่ได้ที่ไปไหนมาไหนคนก็หลงรัก คนก็แอบให้ความช่วยเหลือแอบแอบเชียร์อยู่ลึกๆในทำนองนี้ดังนั้น คนที่เป็น แฟนคลับลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเวลาที่คนวันจันทร์เนี่ยนะ มีอะไรที่ เพลี่ยงพล้ำ เกิดวิกฤตอะไรบางอย่างเนี่ย แม้ตัวเองนะวันจันทร์ ไม่ได้ไปขอความช่วยเหลือใครแต่คนเขาบอกว่าอยากจะหยิบยื่นอะไรบางอย่างอยากให้คนวันจันทร์มีความสุขอะ แต่ปัญหาคือ ขี้เกรงใจใช่ไหมคนวันจันทร์ไม่ค่อยได้พูดไม่บอกใคร เหมือนกับว่า ถ้าหากว่า ไม่เหลือบากกว่าแรงจริงจะไม่รบกวนใครเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักพูดเนาะ คือก่อนที่คนอื่นน่ะเขาจะหยิบยื่นความช่วยเหลือเราอ่ะคนวันจันทร์จะต้องช่วยเหลือโดยการสื่อสารสิ่งที่ตัวเองอ่ะควรจะพูดควรจะบอกเขาไปนะทำอย่างนั้นนะ แต่คนวันจันทร์อ่ะดูจากดวงแล้วอ่ะ ก็ยังคงต้องมา แก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมปากคืออะไรไม่กล้าพูดไม่กล้าบอก ถ้าเราอ่ะ อยากจะให้ชีวิตเรามีความสุขอยากให้รางวัลชีวิตของเราอ่ะ จงเริ่มนะจากการที่รู้จักอธิบายความคิดความรู้สึก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่มันจำเป็นจะต้องพูดจำเป็นจะต้องบอกก็พูดก็บอกไปเถิดแล้วเราอ่ะจะได้สิ่งที่เราควรจะได้อ่ะโดยที่เราอ่ะคาดไม่ถึงเลยนะ ไม่ว่าเรื่องราวจะหนักหนาสาหัสยังไงก็แล้วแต่ ให้เชื่อมั่นเอาไว้ ว่าด้วยบุญเก่าที่เรามี ด้วยความน่ารักในปัจจุบันชาติที่เรามี คือมันติดตัวเรามาแล้วเราก็เสริมสร้างเราก็ทำตัวเป็นเด็กดีทำตัวเป็นคนที่น่ารักเนี่ย เขาเรียกตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคนวันจันทร์น่ะจะเจอคำนี้บ่อยมาก เพราะอะไรเพราะความที่เราเป็นคน แคร์คนอื่น มันเหมือนกับเราสั่งสมไปดีไงเราดูแล take care คนอื่นดีพอถึงเวลาที่เราจะต้องขอความช่วยเหลือเนี่ยคนเขาอยากจะมา take care ดูแลเรา บางทีนะ เราแค่พูดให้คนเขาฟังว่าเออเรามีแผนชีวิตชีวิตอย่างเงี้ยสังเกตดูแค่เราพยายามอธิบายนะ จะมีคนที่ต่อยอดไปอ๋อถ้ามีช่วยเหลือหยิบยื่นให้เขาก็จะช่วย ทีนี้ถ้าให้รางวัลชีวิตของคนวันจันทร์เนี่ยนะ อาจารย์แนะนำนะ ให้สวมใส่กำไลสมบัติจักรพรรดิซึ่งอาจารย์เนี่ยปลุกเสกไว้เป็นพิเศษเลย คนวันจันทร์เวลาได้กำไลสมบัติจักรพรรดินะจะเป็นมีทั้งวงสีเงินสีทองนะอยู่ด้วยกันเนี่ยนะให้เรารู้นะเอาสวมใส่แล้วเนี่ยจะเกิดผลคือหนึ่งนะจะทำให้ หาเงินคล่อง เวลาที่จะหยิบจับทำอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทอง เวลาเงินจะหมดจะหมดจะมีเข้ามาตามวาสนาคนวันจันทร์ แล้วเวลาคนวันจันทร์เนี่ยเจอใครที่รู้สึกว่าแรงๆเนี่ยก็จะเบาลง ก็จะรู้สึกว่ายอมใจอ่ะ คนเรานะพอได้ใจแล้วอยากได้อะไรก็ได้นะคนวันจันทร์อ่ะ กำไลสมบัติจักรพรรดินะ ทั้งสีเงินสีทองใส่คู่กัน ข้อแรกคือจะทำให้หาเงินได้ง่าย หาเงินได้เร็ว ข้อที่สอง จะกำจัดจุดอ่อนก็จุดอ่อนของคนวันจันทร์คืออะไร มีรอยรั่วทางด้านการเงิน บางทีรอยรั่วไปกับการ สงสารคนช่วยเหลือคน หรือว่าบางครั้งเนี่ยเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย ไปประหยัดบางเรื่องแต่โอ้โหไป เจอค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเยอะๆกับบางเรื่อง ก็จะขจัดปัญหาคือพูดง่ายๆรอยรั่วทางการเงินจะหายไป แล้วสุดท้ายไปทางคนวันจันทร์น่ะให้อธิษฐานจิตกับกำไลสมบัติจักรพรรดิคู่เงินทองคู่นี้นะ ในทุกวันเลยนะหนึ่ง ขอเงินก้อนหนึ่ง เอามาปลดหนี้ปลดสินปลดภาระกังวลที่มันติดตัวที่มันเป็นพันธนาการของชีวิตเนี่ยให้มันหายไปหนี้สินเท่าไหร่ยังไงตั้งกำหนดตัวเลขไปเลยนะขอนะกำไลสมบัติจักรพรรดินะขอพลังจากอาจารย์นะจากครูบาอาจารย์ที่ปลุกเสกแล้วนะให้มีเงินปลดหนี้ปลดสิน แล้วเมื่อสำเร็จแล้วก็ขออีกหนึ่งก้อนเพื่ออะไร เพื่อเป็นทุนสำรองในการที่จะมาตั้งตัวมาสร้างตัวมาสร้างธุรกิจกิจการมาเริ่มต้นชีวิตนะมา ทำให้คนวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วมีความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นแหละจึงจะเป็นจุดที่คนวันจันทร์น่ะได้สวมใส่กำไลสมบัติจักรพรรดิ เป็นเสมือนรางวัลของชีวิตแล้วก็ได้เริ่มต้นชีวิตเริ่มต้นธุรกิจนะบนความสำเร็จบนความมั่นคงดังนั้นนะให้สวมใส่เอาไว้อธิษฐานจิตในทุกวันตั้งเป้าหมายให้ดีแล้วเราจะประสบกับความสำเร็จนะเป็นลำดับเป็นขั้นตอนสมกับที่เรามีความตั้งใจจริงว่าเกิดมาแล้วเนี่ยอยากจะเป็นคนที่สำเร็จอยากจะเป็นคนที่มีความสุขนี่คือรางวัลชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์